หนูอยากกินไอติมจังเลยค่ะ ป้าเปิ้ลเสนอละครกระสือ ตอนกระสืออยากกินไอติมจังเลย
วันนี้พี่ลิกาจะพาหนูไปดูบ้านใหม่ ใช่ใช่พี่จะพาเราไปดูบ้านใหม่ ทำไมเราถึงได้ช้าจังอะค่ะ รีบไปกันเลยค่ะ น้องอยากดูบ้านใหม่ ใจจะขาดแล้วค่ะพี่ปาปาปางั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
โอ้โห ดูบ้านหลังนี้สิ สวยจังเลย แต่เอ๊ะ อะไรแวบๆน่ะ อย่าบอกนะ ว่าเราตาฝาด แต่เราเห็นจริงๆนะเนี่ย น้องดูอะไรอยู่เหรอจ๊ะ ไม่มีอะไรค่ะ
ถึงยังคะพี่บ้านของเรา ถึงแล้วจ้ะน้องจ๋า โอ้สวยจังเลยค่ะพี่ลิกะ บ้านเราสวยขนาดนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ เราได้ยินเสียงใครมาคุยกันตรงข้างๆบ้านเราอ่ะ เพื่อนบ้านคนใหม่เหรอ แอบไปดูดีกว่า พี่ลิกาคะ โซฟาบ้านเราชุดนี้สวยจังเลยนะคะพี่ โอ้โห ดูสิ มีทีวีจอใหญ่ด้วย อย่างนี้เราต้องไปหาซื้ออะไรมากินแล้วนั่งดูทีวีกันดีกว่านะพี่ ไปซื้อไอติมกันดีกว่าค่ะ พี่คะ เราแวะไปชวนคนบ้านนี้ไปกินไอติมกันดีไหมเอ่ย เมื่อกี้เนี่ยเราแอบไปดูข้างบ้านมา ข้างบ้านเขาบอกว่าเขาอยากกินไอติม โอ้โห เราก็อยากกินไอติมเหมือนกัน เฮ้ย แต่เหมือนมีใครมาแอบมองเราที่หน้าบ้านนะ ไปทักทายเขาก่อนดีกว่า มีใครอยู่บ้างไหมคะ อยู่นี้จ้า อยู่นี้จ้า ฉันอยู่นี้เอง อะไรคะน่ะ กระสือนี่นา เฮ้ย จะเป็นลม ใช่ใช่ใช่ฉันเป็นกระสือ เพื่อนฉันก็เป็นกระสือ พอดีเราจะชวนไปกินไอติมไปด้วยกันไหม ไปไปไป ฉันอยากกินไอติม ถึงร้านไอติมแล้วจ้า จะกินไอติมอะไรกันดีล่ะ โอ้โห มีให้เลือกเยอะแยะเลย อยากกินทุกอย่างเลยเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ อันนี้ ฉันเอา ฉันเอาอันนี้ ฉันอยากได้ โอ้โห สวยสวยอยากกินทั้งหมดเลย ไอติมอะไรเนี่ย เธอจะเอาไอติมอันนี้ไหม โอ้อันเนี้ยเหรอ ไม่ไม่ฉันจะเอาอันนี้ ไอติมผีเสื้อ ฉันอยากกินอันนี้ ไอติมแพนด้าด้วย ฉันอยากกินไอติมแพนด้า ปะเสร็จแล้วกลับบ้านได้ พี่คะ หนูมาแล้วค่ะ หนูซื้อไอติมมาเยอะแยะเลย แล้วหนูก็มีเพื่อนมาด้วยค่ะ หนูไปกินไอติมก่อนนะคะ จ้า เธอเธอ เรากินไอติมไปแล้ว ทำไมเรา เออ เรากลายเป็นไอติมกระสือไปแล้ว โอ้ยแปลงร่างไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไงดีล่ะ อ้าวแล้วเพื่อนน้องอยู่ไหนละจ๊ะ ฉันอยู่ทางนี้จ้า ฮะ นั่นอะไรอ่ะ อย่าอย่าบอกพี่นะ ว่าว่าว่าเป็นเป็นกะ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 สือสือสือกระสือไอติมเหรอ เพื่อนน้องเหรอเนี่ย พี่ไม่อยู่แล้ว พี่ไปดีกว่า โอ้ย เราก็คอยกินไอติมอยู่ที่นี่ตั้งนาน เพื่อนเราไปซื้อไอติมไม่มาสักที เข้าล่างก่อนดีกว่า เอ้ย สงสัยจะมาแล้ว เอ้า นั่นเธอเป็นอะไรอะ่ะ ทำไมตัวเธอเป็นแบบนี้ล่ะ กลายเป็นไอติมไปแล้วเหรอ เป็นกระสือไอติมไปแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่ ฉันกลายเป็นกระสือไอติมไปแล้ว เธอกลับบ้านไปเถอะจ้าจ้างั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ ไปส่งเพื่อนที่บ้านแล้วเหรอ ค่ะ พี่เรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าเราจะเสนอกระสือตอนใหม่นะ เป็นกระสือโกโกวา อย่าลืมติดตามกันนะคะป้าเปิ้ลไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ